สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Ford Review Channel นะครับ วันนี้นะครับแบงค์จะมาพาชมนะครับงานมอเตอร์โชว์นะครับครั้งที่ สี่สิบสาม ตอนนี้แบงค์อยู่ที่บูธรถฟอร์ดนะครับ วันนี้รีวิวนอกสถานที่เลย วันนี้มีอะไรพิเศษนะครับ ต้องคอยติดตามชมนะครับ ว่าจะมีรุ่นอะไรที่แบงค์นำเสนอบ้างไปคอยติดตามชมกันนะครับ เอาละครับ มาเดี๋ยวเรามาชมเลยดีกว่านะครับ ว่ามีรุ่นอะไรบ้างไปเดินตามผมมาเลย คันแรกของเรานะครับที่ผมจะพาชมนะครับ เป็นตัว Everest Sport นั่นเอง ตัวนี้เป็นโฉม Next Gen แล้วนะครับ ราคาตัวนี้นะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ มาเรามาดูด้านหน้ากันเลยดีกว่า ไล่จากเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดนะครับ สี่ร้อยห้า นะครับ แรงม้านะครับลดลงจากตัวเดิมนะครับ สิบ แรงม้า แล้วก็มาดูตัวโฉมของกระจังหน้าครับ กระจังหน้าแบบใหม่นะครับ โอ้โห ค่อนข้างใหญ่มาก นี่กระจังหน้านะครับ มีช่องระบายอากาศนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Ford คือใหญ่กว่าเดิม ดูแข็งแรง ดูใหญ่กว่าเดิม เมกันมากขึ้น ไฟหน้านะครับ ได้ออกแบบโฉมใหม่นะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เลย ตรงนี้เป็นไฟ Daytime นะครับ Running Light นะครับ พร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟส่องสว่าง กลางวัน กลางคืน ออโต้อัตโนมัติ มีหมดนะครับ ในตัวของไฟชุดนี้นะครับ ใหม่สวยมาก ผมยังชอบอ่ะ โอเค ถัดลงมาครับ เซ็นเซอร์หน้าตัวสปอร์ตมีให้มาแล้วนะครับ จากโรงงาน ซึ่งตัวเดิมนะครับ จะไม่มีเซ็นเซอร์หน้าให้นะครับ คันนี้ก็ใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟตัดหมอกอะไรก็มีเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง ใต้ล่างครับเขาก็เพิ่มตัวนี้มาให้ ตัวลากจูงสองฝั่งเลย เนี่ยสองฝั่งคล้ายๆตัว Raptor มีตัวลากจูงมาให้แล้ว <coughs> แต่ตัวของฝากระโปรงนะครับ ที่คุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยมันจะหายไปก็คือตัวโช้คอัพ ตัวนี้จะเป็นแบบไมก้านะครับโชคอัพหายไปแล้วนะครับไม่มีแล้ว มาดูด้านข้างกันบ้างครับด้านข้างนะว่าได้มีเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะครับตัวของยางนะครับยางนะครับซีรีส์ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับส่วนแม็กนะครับก็เปลี่ยนลายใหม่นะครับแต่ยังคงไว้เป็นสีดำเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่ลายนะครับด้านข้างนะครับตัวแก้ม ตัวแก้มนะครับ จะเป็นแบบใหม่นะครับระบายอากาศได้จริงนะครับมีรูช่องระบายอากาศข้างในเนี่ยมือสอดเข้าไปได้ บันไดข้างครับบันไดข้างก็เป็นแบบใหม่ครับ ก็ ขึ้นลงเดี๋ยวผมจะลองขึ้นลงให้ นี่ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกนะครับ ไม่ต้องขยมหรอกเกรงใจ <laughs> เอาใหม่บันไดข้างนะครับเปลี่ยนเป็นแบบใหม่นะครับค่อนข้างสะดวกสบายนะครับขึ้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับซึ่งถ้าวัดจากขนาดเดิมนะครับอันนี้จะมีขนาดที่ แคบลงนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ถือเป็นอุปสรรคในการเหยียบขึ้นไปนะครับ คิ้วล้อนะครับจากตัวสปอร์ตตัวเดิมจะเป็นสีดำใช่ไหมครับตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับขนาดสามนิ้ว อันนี้ก็จะเป็นจุดหลักๆนะครับของด้านข้างนะครับที่เปลี่ยนไปจากตัวเดิมนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างดีกว่า ภายในนะครับจากของทางผู้โดยสารก่อนเลยแอร์นะครับที่เราปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับแอร์ปกตินะจะเป็นซี่ก้านใช้เหมือนช่องแอร์ทั่วไปแต่อันนี้จะเป็นแบบ หยิกๆผมจะบอกไงอะ
ปรับเลย
รูปแบบใหม่นะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วมาให้ด้วยนะครับโฉมเดิมนะครับจะไม่มีที่วางแก้วให้แต่ตัวนี้มีที่วางแก้วมาให้ ภายในนะครับหน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะครับสามารถเล่นตัวของ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับ Apple CarPlay สะดวกอย่างคือเราเชื่อมต่อบลูทูธแล้วติดทันทีเลยนะครับใช้แบบไร้สายได้เลยโดยปกติโฉมเดิมนะครับเราต้องต่อสาย ยู เอส บี ตัวนี้ก็บลูทูธไร้สายได้เลยนะครับสำหรับ Apple CarPlay และ Android Auto ส่วนคู่มือนะครับ โดยทั่วไปเราจะเห็นคู่มือที่เป็นเล่มใช่ไหมครับตัวนี้เราไม่ใช้แบบนั้นแล้วในรถมีเลย คู่มือการใช้งานของรถยนต์นะครับมันก็จะมีเลือกโหมดต่างๆนะครับเนี่ยหมวดหมู่ภาพค้นหาภาพภาษา bookmark อะไรอย่างเงี้ยหมวดหมู่ เนี่ยข้อมูลทั่วไปนะครับ ประตูหน้าต่างกุญแจเห็นไหมระบบเสียงต่างๆคือมีในนี้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าก็สามารถอ่านในนี้ได้เลยนะครับหรือสงสัยตรงไหนก็หาตามหัวข้อได้โอ้ยสะดวกสบายมากการปรับแอร์นะครับแอร์เราก็สามารถปรับตรงที่หน้าจอสัมผัสก็ได้นะครับ นี่แอร์เราก็จะเพิ่มลดลงเนี่ยครับเป็นอุณหภูมิโอ้ กราฟิกสวยงาม แล้วอีกอย่างตอบสนองมือมากหรือจะปรับตรงแบบ manual ก็ได้แบบกดปุ่มพวกนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันมาเดี๋ยวผมพามาดูภายในของด้านคนขับกันบ้างนะครับไล่ลงมานะครับจากตรงนี้เลยคอนโซลนะครับตรงนี้จะมีที่ชาร์จแบตมือถือให้ด้วยนะครับเราสามารถวางมือถือนะครับ เขาเรียกว่า wireless charger นั่นเองวางปุ๊บ แท่นชาร์จก็จะติดทันทีเลยแต่นี้เขาไม่ได้เสียบระบบไฟไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีช่อง ยู เอส บี นะครับแล้วก็เป็นช่อง Type C นะครับหนึ่งจุดแล้วก็ ยู เอส บี หนึ่งจุด เรื่องเกียร์นะครับ เกียร์บอกเลยว่าเครื่องยนต์นี้นะครับ เราได้ทำการปรับเกียร์นะครับ เป็นหก speed นะครับ ไม่ใช่สิบ speed นะครับ เป็นหก speed แล้วก็มีโหมดเหมือนกันเลยนะครับ โหมด M Manual สามารถ shift เกียร์ได้แต่หก speed เท่านั้น แล้วสิ่งที่เพิ่มมาครับนี่ เป็นเบรกมือไฟฟ้าครับ ไม่ใช่เบรกมือแบบ manual แล้วเหมือนรุ่นก่อนๆเป็นเบรกมือไฟฟ้า มีระบบโหมดขับขี่ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นแห้งนะครับ พื้นเปียก การลื่นไถลมีให้พร้อม เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ปิดปิดเปิดเสียงนะครับ ก็มีให้พร้อม มาดูฝั่งด้านคนขับบ้างครับ ด้านคนขับนี่ที่แปลกตาหน้าจอ นี่ขนาด แปด นิ้ว เป็นดิจิตอลแล้ว โอ้โห สวยมากอะ่ะ เป็นกราฟิกแบบนี้เลยนะครับ โคตรสวยบอกเลย แล้วก็มาตรงพวงมาลัยกันบ้าง พวงมาลัยนะครับ เป็น multifunction บนพวงมาลัยนะครับ มี cruise control นะครับ สั่งงานด้วยเสียง รับสายวางสายบนพวงมาลัย ทุกอย่างก็ปรับอยู่ที่พวงมาลัยนะครับ สะดวกสบายมาก ฝั่งนี้ครับ จะเป็นเรื่องของไฟ ไฟหน้าครับ ปกติไฟหน้าเนี่ยมันจะอยู่ประมาณระนาบนี้ใช่ไหมครับ แต่เรามีที่วางแก้ว ไฟเลยต้องมาอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีหมุนตรงนี้ได้เลย ปิดไฟหรี่ ไฟออโต้นะครับ แล้วก็ไฟส่องสว่างทั่วไป พวกนี้ก็ปรับระดับสูงต่ำครับตรงนี้ ระดับสูงต่ำของไฟหน้านะครับ อย่างเช่นเราหน้าเชิดอะไรเงี้ยบรรทุกของหนักแล้วก็ปรับตรงนี้นะครับ ไฟหน้าก็จะค่อยๆ slope ลง ปุ่มสตาร์ทนะครับ เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ มาอยู่ฝั่งขวามือ จากเดิมปุ่มสตาร์ทนะครับ มันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือใช่ไหมครับ ปุ่มสตาร์ทมาอยู่ขวามือ นี่แล้วเมื่อกี้ผมเจอของแปลกใหม่ตะกี้หาที่เปิดประตูแทบไม่เจอ นี่มันอยู่ในนี้ มันอยู่ในนี้ครับ นี่ โอ้โห แจ๋วเลย แบบใหม่ ออกแบบใหม่ตอนแรกผมก็มาเปิดแถวนี้ มันไม่มี ก็เลยแบบหา
เปิดให้ดู
แต่เราเปิดให้ดู มึง
มึงต้องกด
มึงต้อง
เหี้ย
นี่ครับ ที่เปิดประตูผมสาธิตให้ดู ตอนแรกผมจะเปิดตรงนี้ใช่ไหม คุณชินไงกับรถทั่วไป แต่นี่อยู่นี้ เปิดปุ๊บ อื้อหือ พอดีมือเลยอ่ะแบบ เนี่ย โอ้ ออกแบบได้ดีครับ ออกแบบได้ดี แล้วก็สรีระการวางแขนครับ พอดีกับเนี่ย พอดีกับกระจก ปกตินะครับถ้าเป็นโฉมก่อนนะครับ ผมจะแบบวางแขนใช่ไหมกระจกจะอยู่ตำแหน่งนี้ ก็ต้องแบบงอแขนเงี้ย มันทำให้รู้สึกแบบเมื่อยล้านะครับ ไม่สะดวกสบาย แต่ตัวนี้วางแขนปุ๊บ พอดีกับมือเลย เนี่ย กระจก ปุ่มล็อก ปุ่มอะไรนู่นนี่นั่น อ่ะ เปิดให้ที แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายของ Everest Sport นะครับก็จะมีกล้องมาให้นะครับแล้วก็จะมีตัวของไฟท้ายที่ปรับเปลี่ยนใหม่ไฟท้ายสังเกตง่ายมันจะเป็นเหมือนของไฟ เหมือนรุ่นมาแต่งเลยโหสวยมากเป็นแบบ ซี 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 อ่ะ ไฟท้ายแบบใหม่ เปิดขึ้นมาปึ๊บ อ่าเป็นแบบไฟฟ้าครับคันนี้ แต่เบาะหลังนะครับยังเป็นแบบมือนะครับเบาะแถวที่สามพับแบบมืออยู่นะครับยังไม่ไฟฟ้านะครับสำหรับตัวสปอร์ต เปิดมาก็จะมีเรื่องของเก็บอะไหล่สัมภาระเขาเพิ่มตัวนี้มาให้ ฝาปิด นี่ ให้มันดูเรียบร้อยมากขึ้น ปกติมันจะเปลือยนะอันนี้มีฝาปิดมาให้ก็โอเคทำได้ดี การปรับเบาะก็เหมือนเดิมครับไม่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับปรับเบาะระนาบกับพื้นนะครับก็ทำให้ห้องโดยสารมันกว้างขึ้นที่สำคัญผมลืมบอกรุ่นนี้ครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะครับฝั่งตอนหน้านะเป็นไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยตัวฝาปิดกระบะท้ายนะครับก็คือเขาได้มีการปรับเปลี่ยนแบบใหม่นะครับเรากดปิดมาปุ๊บนะครับการการหนีบเนี่ยมัน ทำได้ดีมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราแค่วางนะครับวางสัมผัสเบาๆเนี่ยมันก็เด้งขึ้นกลับแล้วซึ่งตัวของตัวเดิมนะครับเวลาเราปิดมาแล้วใช่ไหมครับโอ้โหแขนย่อแขนย่อเลยกว่าจะดันขึ้นไปให้อันนี้ก็ถือว่าทำได้ดี นะครับสำหรับตัวใหม่ มาครับเดี๋ยวผมพามาดูตัวถัดไปดีกว่า ก็ยังเป็นรุ่นของ Everest อยู่ครับแต่ตัวนี้จะเป็น Everest Bi-Turbo นะครับ สี่คูณสี่ โฟร์ wheel นั่นเองนะครับราคาจำหน่ายนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ตัวนี้เป็น Bi-Turbo นะครับแรงม้านะครับ อยู่ที่สองร้อยสิบนะครับแรงบิดอยู่ที่ห้าร้อย แรงม้าลดลงมาสามตัวครับ มาดูตรงส่วนของกระจังหน้าครับ กระจังหน้านะครับได้ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับอย่างที่ผมบอกเหมือนรุ่นตัวของสปอร์ตเลยแต่ เส้นสายนะครับจะเป็นโครเมียมนะครับ กระจังเป็นแบบรังผึ้งนะครับ ไว้ระบายอากาศที่สำคัญมีกล้องแล้วนะครับ ลูกค้าทุกท่านที่รอคอยนะครับมีกล้องแล้วนะครับกล้องรอบคันนั่นเอง ถัดลงมาครับเซ็นเซอร์หน้ามีเหมือนเดิมครับ มอเตอร์นะครับช่วยเบรกฉุกเฉินนะครับก็ยังมีมาให้นะครับนี่ครับอยู่ตรงที่ผมชี้เนี่ยก้อนสี่เหลี่ยมๆนะครับ แล้วก็ มีตัวลากจูงมาให้ครับ สองฝั่งเลยเหมือนตัวของ Raptor ไฟตัดหมอกนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับแสงสีขาว ไฟหน้านะครับเราเปลี่ยนแบบใหม่นะครับไฟ daytime นะครับเป็นตัว C นะครับ นี่ อยู่กรอบนอกนะครับ มีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวทุกอย่างอยู่ในแพ็กเกจนี้นะครับแพ็กเกจโคมไฟนี้เลยสวยมากครับไฟหน้าแบบนี้นะครับ ลูกค้าฟอร์ดจะค่อนข้างชอบมากโดยสายเมกานะครับ ชอบแบบนี้มากๆเรามาดูส่วนของ ล้อแม็กครับ ล้อแม็กนะครับก็ มีการปรับเปลี่ยนลวดลายนะครับตัวนี้จะเป็นตัวของ ล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับสเปคเดิมเลยครับ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ลายแม็กครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนสีก็จะเป็นสีเงินนะครับผสมกับรมดำ คิ้วล้อนะครับ มีตัดเส้นสายมาให้ขนาดสามนิ้วครับ ด้านข้างครับตัวแก้ม เขียนว่า bi-turbo นะครับ แก้มก็เป็นแบบใหม่นะครับ แล้วก็จะมีช่องระบายอากาศ ข้างในนี้ กระจกมองข้างครับ มี blind spot เหมือนเดิม เตือนจุดบอดครับ ก็ยังมีมาให้ ด้านหลังนะครับ ก็ยังเป็นโครเมียมนะครับ บันไดข้างนะครับ มีการปรับเปลี่ยนนะครับ บันไดข้างก็ เปลี่ยนแบบใหม่นะครับ มีขนาดผมว่ามันน่าจะแคบกว่าเดิมนะครับ ตัวก่อนหน้านี้จะใหญ่กว่านี้กว้างกว่านี้ แต่ขึ้นลงสบายครับ ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไร มาดูส่วนของภายในกันต่อครับ ฝั่งผู้โดยสาร ฝั่งผู้โดยสารครับ ภายในก็จะเหมือนกับตัวสปอร์ตอย่างที่ลูกค้าเห็นเมื่อต้นคลิปนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีช่องแอร์นะครับที่ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นตะแกรงนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บสัมภาระเหมือนเดิม แล้วก็มีที่เก็บแก้วครับ ที่วางแก้ว หน้าจอนะครับจะขนาดใหญ่กว่าเดิมนะครับ หน้าจอจะเป็นขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ รวมถึงหน้าปัดเรือนไมล์ด้วย สิบสอง นิ้วนะครับ แต่ตอนนี้ ไม่มีไฟติดนะครับ เพราะว่า เอ่อ ชาร์จไม่ทัน ลูกค้าคนเปิดกันเยอะครับตอนนี้ มีแท่น Wireless Charger ครับ ตรงนี้ วางโทรศัพท์ไปชาร์จให้เลย มีช่อง ยู เอส บี นะครับ หนึ่ง ช่อง แล้ว Type C อีก หนึ่ง ช่อง เกียร์ปรับเปลี่ยนแบบใหม่นะครับ เกียร์ตัวนี้นะครับ จะเป็นเกียร์นะครับ สิบ speed นะครับ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ bi-turbo เนี่ย จะเป็น สิบ speed นะครับ แล้วก็จะมีตัวของเบรกมือไฟฟ้าให้แล้ว โหมดการขับขี่นะครับ จากเดิมนะครับ ถ้าเป็นตัว สี่คูณสี่ ตัวเดิมของ Everest นะครับ จะขับ สี่ Full Time แต่นี่เราสามารถเลือกโหมดขับขี่ได้เลย มี สอง เอช สี่ เอช แล้วก็ สี่ แอล นะครับ เลือกโหมดขับขี่ได้เลย เออ อันนี้เขาก็เพิ่มมาให้ เกียร์นะครับ เราก็ shift เกียร์ได้นะครับ ฝั่ง shift เกียร์จะอยู่ตรงนี้ครับ กดโหมด M ครับ กดโหมด M ตามด้วยบวกลบครับ อันนี้ก็จะเป็นการ shift เกียร์ ย้อนมาที่ตัวของหน้าจอครับ หน้าจอ สิบสอง นิ้วนะครับ ก็มี Apple CarPlay Android Auto นะครับ สมุดคู่มืออะไรอยู่ในนี้หมด ระบบ sync เป็นแบบใหม่นะครับ Sync สี่ แอร์นะครับ ก็สามารถปรับได้ สอง แบบนะครับ ก็คือ manual นะครับ แล้วก็ที่หน้าจอนะครับ แต่ตอนนี้อย่างที่บอกว่า ไฟหน้าชาร์จไม่ทัน พวงมาลัยครับ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีmultifunction บนพวงมาลัยนะครับ เหมือนกับคล้ายๆตัวสปอร์ตเลย คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับภายในอ่ะ moonroof ก็ยังมีมาให้นะครับ ด้านบน panoramic moonroof นะครับ ก็ยังมีมาให้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดู ด้านหลังกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนไหม อ่ะ มาดูส่วนของด้านท้ายครับ กล้องมีเหมือนเดิมครับ ไฟท้ายนะครับเหมือนเดิม คล้ายๆมาแต่งเลยนะครับแล้วก็คล้ายๆรุ่นสปอร์ตด้านล่างเลย อ่าเดี๋ยวผมจะเปิด <laughs> ผมถนัดเปิดตรงนี้ <laughs> รุ่นก่อนมันอยู่ตรงนี้ตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ข้างๆกล้อง อ่า เปิดนะผมว่ามันเปิดเร็วกว่าเดิมนะเปิดปิดทำได้เร็วกว่าเดิม แล้วตัวนี้นะครับไฟฟ้านะครับคู่หลังนะครับเราสามารถกดตรงนี้นะครับแล้วก็จะพับแบบไฟฟ้าเลย ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับจะมีตัวของคู่หน้าและคู่ท้ายนะครับที่เป็นไฟฟ้าแต่คู่กลางยังเป็น manual ด้วยมือเหมือนเดิมนะครับ การเปิดประตูครับอย่างที่ผมบอก ตรงนี้นะครับเปิดตรงมือจับตรงนี้เลย เออ ทำได้ดีผมผมชอบมันมันสัมผัสมืออะไรมันมันค่อนข้างดี อันนี้ถูกใจ แล้วตัวนี้นะครับระบบถอยจอดนะครับจากเดิมนะครับจะเป็นแบบเทียบข้างใช่ไหมตัวนี้ก็จะเพิ่มเข้าซองจอดให้ด้วยโอ้เทคโนโลยีก็เพิ่มเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับของเจ้าตัว Everest สี่คูณสี่ นะครับออปชันประมาณนี้จริงๆออปชันมันมีเยอะกว่านี้นะแต่พูดในคลิปนี้อาจจะไม่หมดเดี๋ยวผมทำเป็นคลิปแยกละกันในการเจาะลึกรายละเอียดแต่ละรุ่นนะครับเดี๋ยวรอให้รถมาลงที่โชว์รูมก่อนตอนนี้รถยังไม่มาลงที่โชว์รูมเลยถ้าลงที่โชว์รูมเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวรายละเอียดลึกๆเนี่ยทั้งหมดอีกทีนึงนะครับวันนี้นะครับก็จะมาพาชมรอบคันคร่าวๆก่อนนะครับเขาเรียกว่าเหมือนเรียกน้ำย่อยมาถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวของ Raptor นะครับนี่ตัวของ Raptor ครับ อันนี้เป็นสีใหม่ของเขานะครับเป็นสีส้มนะครับไม่ใช่สีแดงนะ มันออกสีส้ม Raptor ตัวใหม่นะครับราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับตัวนี้เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ แรงมานะครับจะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ torque จะอยู่ห้าร้อยแปดสิบสามนะครับ กระจังหน้านะครับเปลี่ยนแบบใหม่นะครับจะมีอักษรคำว่า Ford นะครับซึ่งต่างจากตัวพวกของ Ranger นะครับแล้วก็ Everest ไฟหน้านะครับ แบบใหม่ครับตัว C ครับ แอล อี ดี นะครับเหมือนตัวของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เลยแล้วเป็น wide body นะครับมียื่นออกมาด้านข้าง นะครับอ่ะให้ดูคร่าวๆของเครื่องยนต์ อ่าเครื่องยนต์แบบใหม่ครับโช้คอัพออกนะครับเป็นเสาค้ำฝากระโปรงนะครับ คิ้วล้อนะครับมีมาให้นะครับเหมือนเดิมนะครับ ขนาดประมาณ สี่ถึงหก นิ้วครับโดยประมาณนะครับแล้วก็ กันชนด้านล่างนะครับมีไฟตัดหมอกเซ็นเซอร์หน้าให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีตัวของ เหมือนมอเตอร์ช่วยเบรกหรือเปล่าเดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยมอเตอร์ เนี่ยครับจะเป็นมอเตอร์ช่วยเบรก อันนี้ก็จะเป็นตัวของ โช้คนะครับที่มีการเปลี่ยนนะครับจากเดิมเป็นโช้คสีฟ้าใช่ไหมครับอันนี้เป็นโช้คไร้วาล์วนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนโดยอัตโนมัตินะครับถ้าเราจะขับขี่ตัวของระบบต่างๆนะครับพื้นผิวต่างๆเนี่ยเขาปรับเปลี่ยนโดยอัตโนมัติให้ทันทีนะครับ มาด้านข้างครับ ด้านข้างนะครับยังคงสีดำด้านเหมือนรุ่นก่อนๆนะครับแล้วก็จะมี ตัวช่องระบายอากาศตรงนี้สามารถใส่ snorkel ได้นะครับอ่ะฝากระโปรงตะกี้ผมเหลือบไปเห็นนี่ มีตรงนี้เข้ามาใหม่นะครับช่วยระบายอากาศนะครับ ล้อแม็กนะครับลายเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับล้อแม็กลายเดิมใช้สเปคเดิมก็คือเป็นยี่ห้อ บี เอฟ นะครับแล้วก็ตัวยางเดี๋ยวผมให้ดูตัวของซีรีส์ แอล ที ครับ สองแปดห้า ทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด ครับลายเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีกล้องนี่ กล้องรอบคันนะครับ ด้านข้างเอเวอเรสต์ตะกี้ก็มีนะครับ เอเวอเรสต์ตัว สี่คูณสี่ นะครับก็ก็มีกล้องรอบคัน แล้วก็มี blind spot ให้ด้วย เป็นรถกระบะสมรรถนะ สูงนะครับ ความแรงเนี่ยไม่ต้องพูดถึง บันไดข้างครับ บันไดข้างครับ ทรงใหม่ครับโอ้ยเป็นเหล็กนะ แข็งนะแข็งมากเป็นเหล็กเป็นเหล็กแล้วก็พื้นผิวเป็นแบบทรายนะครับกันเรื่องของเวลาเราปีนขึ้นนะครับแล้วลื่นนะครับ ก็โอ้สวยอะ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมค่อยดูภายในนะภายในตอนนี้มีคนดูอยู่ อ่าเบนซินนะครับ อี ยี่สิบ เก้าห้า ปึ๊บอันนี้คือฝาถังของเจ้าตัว Raptor กระบะครับก็มีการ ปรับเปลี่ยนครับเพิ่มขอบกระบะมาให้นะครับตัวของ liner จากโรงงาน แล้วก็ไฟท้ายครับเป็นแบบใหม่ครับ ไฟท้ายแบบใหม่ กันชนท้ายครับยังคล้ายๆแบบเดิมอยู่ครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร นะครับแล้วก็ท่อ ท่อนี่มีสองท่อเลยอะ สองท่อ นี่ครับฝั่งนี้อีก อีกท่อหนึ่งมีตัวลากจูงเหมือนกันครับเหล็กลากจูง โอ้ ท่อเดี๋ยวผมดูให้นะครับว่าจะเป็นท่อคู่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาพาเดินชมเพราะตะกี้เห็นด้านข้างนี้แหละ เนี่ย อันเนี้ยท่อจริงแน่นอน นะต่อเข้าไปถึงข้างในเลย อ่ะเดี๋ยวผมลองลองพาดูอีกฝั่งนี่อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง บอกเลยว่า <laughs> อย่างกับซูเปอร์คาร์ครับกระบะท่อคู่ แล้วมันสามารถเปลี่ยนเสียงได้นะครับเปลี่ยนเสียงของท่อไอเสียนะครับ ในของตัวหน้าจอรถยนต์นะครับเพื่อให้เสียงมันปลุกเร้าคนขับมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ตัวของหลังกระบะครับให้ดูเพิ่มเติม ก็จะขนาดใหญ่เลยมีกล้อง ใต้โลโก้ครับแล้วก็โลโก้ขนาดใหญ่ขึ้น นี่คร่าวๆของตัวด้านท้ายครับของตัว Raptor กระบะ liner ที่ผมบอกครับ เพิ่มขึ้นมาด้านขอบนะครับ ตัวฝาท้ายนะครับ ก็ยังมีระบบ Easy Lift Gate นะครับ ก็คือช่วยผ่อนแรงนะครับ เนี่ยผมใช้มือเดียวเลยขนาดใหญ่เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวผมวางของก่อน เนี่ย มือเดียวก็อยู่ เฮ้ยแล้ว กระบะมันค่อนข้างใหญ่มากอะ แล้วมันเบาเบามากบอกเลยว่ากระบะฝากระบะขนาดใหญ่แล้วเบาขนาดนี้โอ้โห ต้องมาลองอ่ะ นี่ ไฟเบรกดวงที่สามจากตอนแรกอยู่ด้านบนใช่ไหมอันนี้ มาอยู่ตรงฝาท้ายกระบะแล้ว เพื่อมองเห็นที่ชัดเจนยิ่งขึ้น โอ้เบามากอะ เบามาก ก็ใช้หลักการเดิมครับ เป็น torsion bar ครับเหล็ก ในการผ่อนแรง นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นเอ่อมีเห็นไหม blind spot radar เป็นเรดาร์นะครับ แจ้งเตือนเวลาเราถอยหลังนะครับ แล้วก็มันเป็นจุดบอดอะไรอย่างเงี้ยมีรถมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ เอ่อร้องแจ้งเตือนนะครับ โห โคตรสุดบอกเลย นี่ให้ดูภายในแป๊บๆก่อน ก่อนที่ผมจะพาเข้าไปดู โอ้โห โคตรสุดสำหรับ Raptor เครื่อง สามจุดศูนย์ Eco Boost นะครับ แรงม้าอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ท่อเสียท่อคู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรารอดูภายในกันดีกว่า มาเดี๋ยวเรามาดูส่วนของภายในบ้างครับของตัว Raptor นะครับ เบาะนะครับ เป็นแบบเอ่อเบาะหนัง Alcantara นะครับ หนังกลับแล้วก็เป็นแถบสีส้มนะครับ โอ้โห สวยมากเลยเบาะรูปแบบใหม่ เหมือนอารมณ์แบบรถแข่งอ่ะ เพราะว่าเป็นบริษัทของ Recaro ครับ แล้วก็เบาะเป็นไฟฟ้านะครับ ด้านคนนั่งนะครับ รวมถึงผู้โดยสารด้วย พวงมาลัยนะครับ เดินด้ายด้วยสีแดงนะครับ จับกระชับมือใหญ่มากนะครับ มี multifunction บนพวงมาลัย ตรงนี้นะครับ ปุ่มสตาร์ทก็เลื่อนตำแหน่งมาฝั่งขวามือนะครับ รวมถึงไฟตรงนี้ด้วย มีที่วางแก้วให้ด้วย โอ้โหสำหรับ Raptor อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็หน้าจอนะครับ จะเป็นขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ รวมถึงหน้าปัดเรือนไมล์ด้วยครับ ก็จะเป็นขนาด สิบสอง นิ้ว แต่ตอนนี้นะครับ ไฟน่าจะค่อนข้างอ่อนอย่างที่ผมบอก เพราะว่าเออมีสื่อหลายสำนักนะครับ ก็เปิดตลอดนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้สตาร์ทรถนะ เราใช้พ่วงไฟ ไฟแบบพกพา มันก็เลยเออ อาจจะไฟอ่อนนะครับ แล้วก็ หน้าจอจะไม่ติดเสียดายมาก แต่ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาเจาะลึกทีละคลิปแล้วกันนะครับ รอรถมาลงที่โชว์รูมก่อน แล้วก็ส่วนเรื่องเกียร์นะครับ เกียร์แบบใหม่นะครับ ก็คือเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ สามารถ shift เกียร์ได้นะครับ นี่โหมด M นะครับ เราสามารถ shift เกียร์ได้เลย จะมีโหมด M เห็นไหมเอ่ยกล้อง นี่ เกียร์ดูแบบน่ารักดีอะนะครับ แล้วสวยด้วยมันดูแบบ กับภายในเนี่ยเห็นไหม มันดูแบบ ล้ำมากครับสำหรับ Ford Next Gen รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Raptor นั่นเอง มีที่เก็บแก้วครับตรงนี้ตรงกลางคอนโซลแล้วก็มีที่ผมบอก ตรงใต้ช่องแอร์นะครับสองฝั่งเลยโหมดขับขี่ครับ จะมี สอง เอช โฟร์ สอง เอช นะครับ สี่ เอช สี่ แอล แล้วก็ สี่ เอ นะครับ อันนี้ก็จะมีโหมดขับขี่หลากหลายมาก อันนี้ก็จะเป็นโหมดขับขี่ครับ พวกบาฮาสปอร์ตนะครับ manual อะไรพวกนี้ ระบบตัวของถอยจอดก็มีให้เช่นกันครับ ตัวนี้ การลื่นไถลมีหมด แล้วก็ตัวของเบรกมือไฟฟ้าก็มีมาให้ครับ แท่นชาร์จ wireless ก็มีมาให้ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท โดยประมาณนะครับลำโพงนะครับ เป็นลำโพง บี แอนด์ โอ ครับ แบรนด์นะครับ บี แอนด์ โอ เสียงกระหึ่มมากแล้วที่สำคัญคือ Raptor รุ่นนี้ครับ ปรับเปลี่ยนเสียงได้นะครับ เสียงของท่อไอเสีย อันนี้ผมเห็นครับ นี่ อันนี้น่าเป็นตัวของ winch ครับ ที่เหมือนกับตัวเอ่อสวิตช์ในการเปิดนะครับ อยู่บนนี้นะครับ โอ้โห ดูแบบ สวยมากอะดูแบบ เท่มาก อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บตัวของแว่นนะครับ ไฟสองแผนที่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นม่านบังแดดนะครับ แต่จะไม่มีไฟมาให้นะครับ โอเค หน้าจอนะครับว่ามีระบบ เอ่อเทคโนโลยีนะครับ พวก Apple CarPlay Android Auto นะครับ กล้องรอบคันอะไรก็มีให้พร้อมนะครับ ส่วนช่องสัมภาระนะครับ ไม่มีแอร์นะครับ แต่จะมีช่องไฟอยู่ อ่ะ เปิดประตูเหมือนเดิมครับ Ford Next Gen เรานะครับ จะใช้วิธีการหนีบนะครับ ประมาณนี้ มา มาดูส่วนของเบาะหลังกันบ้าง เบาะหลังครับ นี่มีแอร์หลังมาให้แล้วนะครับสำหรับ ลูกค้า Ford ที่จะ request นะครับ ที่ชอบ request มากเลยว่าทำไมไม่มีแอร์หลัง ตอนนี้เขามีแอร์หลังมาให้แล้วนะครับ ช่องเสียบไฟก็มีมาให้นะครับ รวมถึง ยู เอส บี แล้วก็ Type C นะครับ ตรงนี้ก็มีมาให้ แล้วก็นี่พนักพิงตรงนี้ก็มีที่วางแก้ว โอ้ เยอะมากครับที่วางแก้ว เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู เบาะนะครับ ส่วนของด้านบน ดูเหมือนรถแข่งมากเลย เนี่ย นี่ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับ ของเจ้าตัว Raptor นั่นเอง โห สุดยอดมากครับสำหรับตัว Raptor คันนี้ ส่วนเรื่องสเปคนะครับ เชิงลึกอย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกมานะครับ แต่ละรุ่นเลยว่า มีสเปคอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับเขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อย เรียกน้ำจิ้ม นั่นแหละ โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปรุ่นสุดท้ายกันว่าจะเป็นรุ่นอะไรนะครับ